น้องฮะได้บงเซ่ โอ้ งามบ่พี่น้อง งามงาม แม่นวง มาเด็ดเอาให้แน่เนี่ย ตอนเก็บเฮ็ดเก่งเนี่ย
ปื๊ดสิกินได้อยู่บ่ล่ะคลั่มได้นี่
ปาดงามเนาะ
งามคักตัวนี้
อันซอดีๆเด้อซอขามันน่ะแม่ซอเอาคือดินสอเนี่ยนะ
โอ้ โอ้ยเออ
อือ
เออ
อือ
เออเอาได้แล้วบาทนี่
อือ โอ้ยขอบคุณค่ะ
มันยังหนักอยู่
โอ้ยมึงในหัวมันแม่เป็นตาอยากหัวใช่
เนอะ บ่แม่นคิดใส่แต่เรื่องนั่นบ่เฮ้ย
คือตาหักแท้
มันดำคักนั่นนี่เนาะ
เออดำดำ
หมูดจนบ่อยากเห็น
เออเขาก็เมืองตอนแรกก็แมนบ่ โอ้โอ้โศกดีพี่นาง สิได้ดอกเดียวนี่ไปค่ะบงเซ่ อืม โอ้ยยังอ่อนๆอยู่ไหม อืม ข่อยบ่มีมีดข่อยเฮ็ดมีดเสียขออนุญาตเด้อพี่น้อง เห็นดอกนึงก็เดี๋ยวเขาสิย่องล่องยางแล้วมองมองหมุนจักหน่อยเด้อ ว่าท่านได้เสียชีวิตยังอ่อนๆอยู่ไหม อ่อนรวยสวยอีหยังเนาะเฮ็ดหยังเนาะทางข้างล่างอ่ะ